เพิ่งจะกัดสลัดเข้าไปเพียงคำเดียวจู่ๆหัวไหล่ของเขาก็เริ่มคันขึ้นมาอย่างรุนแรงเขาเกาอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งผิวหนังหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆแต่หัวหน้าเชฟกลับบอกให้เขาลงมือทานต่อไปเศษหนังที่หลุดลอกเหล่านั้นจับตัวกันเป็นก้อนผิวหนังชั้นนอกบริเวณไหล่ของเขาถูกขูดออกไปจนเห็นเนื้อแดงแต่ทว่าโอคุยาสึกลับรู้สึกโล่งสบายไปทั่วทั้งร่างอย่างน่าประหลาดแถมร่างกายของเขายังดูยืดหยุ่นและเบาสบายขึ้นกว่าเดิมมากหัวหน้าเชฟก้มลงเก็บก้อนเนื้อนั้นขึ้นมาโจสุเกะมองตามด้วยความระแวงเพราะร้านนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆไม่ใช่แค่เพราะมันตั้งอยู่ติดกับสุสานเท่านั้นนะแต่ร้านนี้ดันไม่มีเมนูอาหารให้เลือกเลยสักเล่มอาหารทุกจานจะถูกเสิร์ฟตามความพอใจของเชฟล้วนๆก่อนที่เชฟจะเดินออกไปเขาได้รินน้ำเปล่าให้ทั้งสองคนคนละแก้วตอนแรกโจสุเกะประกาศกร้าวเลยว่าถ้าอาหารไม่อร่อยจะไม่ยอมจ่ายเงินเด็ดขาดแต่พอโอคุยาสึจิบน้ำเข้าไปแค่คำเดียวเขากลับยกนิ้วให้ห้าดาวทันทีและพอดื่มจนหมดแก้วเขาก็ซึ้งจัดจนน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่ได้หนักจนลูกตาเหี่ยวแห้งคาเบ้ากันเลยทีเดียวโจสุเกะเห็นท่าไม่ดีเตรียมจะเข้าไปเอาเรื่องเชฟแต่เพียงไม่นานโอคุยาสึกลับดูสดชื่นดีดขึ้นมาทันทีสมองแล่นราวกับได้นอนเต็มอิ่มมาทั้งวันจานต่อมาคือสลัดลำพังแค่กินมะเขือเทศมันก็น่าเบื่อแย่แล้วแต่พอกินคู่กับชีสน่ะมันอร่อยล้ำจนแทบเต้นพอเห็นแบบนั้นโจสุเกะก็นึกอยากชิมบ้างแต่โอคุยาสึกลับหวงของกินรีบปัดจานหนีทันทีโจสุเกะเลยต้องสั่งเพิ่มอีกที่แต่หัวหน้าเชฟบอกว่าอาหารจานนี้ปรุงมาเพื่อรักษาอาการของโอคุยาสึโดยเฉพาะคนอื่นกินไปก็ไม่ได้ผลท่ามกลางความมึนงงของโจสุเกะไหล่ซ้ายของโอคุยาสึก็เริ่มคันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเขาเกาหนักจนขี้ไคลปั้นเป็นก้อนได้เนื้อตรงหัวไหล่ถูกขูดออกมาจนเป็นหลุมโจสุเกะตะโกนบอกให้เขาหยุดแต่แล้วอาการของโอคุยาสึก็เปลี่ยนไปอีกครั้งข้อต่อและกล้ามเนื้อที่เคยตึงกลับผ่อนคลายและยืดหยุ่นขึ้นจานถัดมาคือพาสต้าหน้าตาดูน่ากินสุดๆแต่มันใส่พริกมาด้วยนี่สิซึ่งปกติแล้วโอคุยาสึเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวโจสุเกะเลยบอกว่ากินไม่ได้ก็ดีแล้วเพราะอาหารร้านนี้มันดูพิลึกแต่ทว่าโอคุยาสึกลับถูกจานพาสต้านั้นสะกดจิตเข้าให้แล้วถึงจะรู้ว่าเผ็ดแต่เขาก็อดใจไม่ไหวและพอได้กินคำแรกแล้วเขาก็หยุดไม่ได้อีกเลย